ไว้ผมยาวน้องไก่มันก็เลยไอ้นี่ไง
พี่ติ๊กสวยแปลก
เลยแปลกหน้าเลยสวยขึ้น
สวยขึ้นนะ
ปกติเห็นแต่ผมสั้นไง
นั่นแหละมันก็คนมันก็เลยแปลกเฉยๆนั่นแหละ
คนมันจะสวยช่วยไม่ได้
ก็สวย
พี่ติ๊ก
ใช่
คนมันจะสวยช่วยไม่ได้ สวยจริงๆ เพราะว่าถ้าเรายิ่งแก่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เรายิ่งหนัก
แต่พี่ดูแลหน้าดีนะ พี่ดูแลหน้าพี่ ทำหน้า มันจะไปดึงหน้าสวยกระชากใจ นั่นแหละว่าเลย
เอาไปหาเงินเก็บเงินเอาไว้
ไม่จ้ะที่ทำคือเนี่ยตอนนี้คือ
กินดีกว่า
หมูก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำแค่
ดีแล้ว
คิ้วอย่างเดียวงั้นแหละแล้วทำนิดๆหน่อยๆก็ยุบกระยิบ
วิ
ตอนเช้า ถึงแล้วเลยนี่
ไม่ รองเท้าโอเคไหม
จ้ะ โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยวงานเหรอ
มาร้อง
โอ้เป็นนักร้อง
น้องอันอุ่นอัน นุ่งอุ่นอุ่นอัน
ไม่มีคนซื้อเลย
รู้สึกเย็นใช่ไหม
อากาศเย็น
ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
อันที่เก่าแหละ ตึงดึงตึงเนี่ย
ไหนอะนี่เหรอ ข้างในเหรอ
จ้ะ <laughs> เตรียมพร้อม
นี่ไง นี่ไง
ฮะ เตรียมพร้อม
นี่ไงเนี่ยพี่ใส่เนี่ยอย่างพี่มีสีเขียว อ้าวมันอยู่อ้าวพี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนน่ะ
ไปเองเคยมา
อันนี้เหรอเล็กๆเนี่ยนะ
หรือว่ามานานแล้ววะ
มาตั้งหลายปีแล้ว
กี่ว่าเคยมา ถ่ายรูปหน่อย เคยมาเจอพี่ติ๊กถ่ายให้หน่อย
มา
พี่กับพี่